ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับผม
วัชรากรครับ
ครับอาจารย์วัชรากรนะครับไม่ทราบว่าทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนครับ
วัช เป็นข้าราชการครูอยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนเชียงยืนนะครับมหาสารคามครับ
ครับ
อาจารย์ใช้รถรุ่นไหนอยู่ครับผม
รุ่น Isuzu Grand Adventure ครับ
Isuzu Grand Adventure นะครับ
ครับแกรนด์แอดเวนเจอร์ครับรถแวน
ครับผมเป็นรถแวนนะฮะคันนี้นะครับ ก่อนใช้หลังใช้นี่เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับเรื่องของควันดำความแรงอัตราการสิ้นเปลืองอะฮะ
ก่อนที่จะติดตั้งนะครับที่ตัดสินใจติดเพราะว่ารถคันนี้มันค่อนข้างจะอืดนะครับตัวถังมันใหญ่แล้วก็มีควันดำเวลาเร่งแซง
ครับ
ก็เลย คิดว่าถ้าติดตั้งตัวนี้แล้วมันน่าจะวิ่งดีขึ้นขับดีขึ้น แล้วก็จะแถมด้วยความประหยัดนะครับก็เลยตัดสินใจครับ
ครับ ก่อนติดตั้งกับหลังติดตั้งเนี่ยความประหยัดที่ทดสอบด้วยตัวเองเนี่ยอยู่ประมาณสักกี่กิโลฮะหรือว่าอยู่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
อืม ก็ใจว่าน่าจะประมาณสัก20%
ประมาณ 20% นะฮะเรื่องความประหยัดนะ
ครับประมาณ 20% ในความประหยัด
เรื่องของควันดำเนี่ยปรากฏเห็นไหมฮะตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีควันดำแล้วนะฮะซึ่งแต่ก่อนควันดำมีเยอะไหมฮะ
ไม่มีควันดำเลย ครับควันดำเยอะจนไม่กล้าแซง
โอ้ครับผม
<laughs> ตอนนี้ควันดำหายหมดแล้วนะครับ
ครับแล้วเวลาเราแซงนี่เป็นไงบ้างครับแรงขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
แรงครับสบายใจไม่อึดอัดเร่งแซงก็แซงได้เลย
ครับซึ่งแตกต่างจากกว่าที่ยังไม่เคยติดใช่ไหมฮะแต่ก่อน
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ในเรื่องของการเข้าศูนย์บริการเป็นไงบ้างครับศูนย์บริการมีปัญหาไหมฮะ
เวลามีปัญหาก็โทรถามศูนย์บริการ
ครับผม
แล้วก็ศูนย์บริการก็ให้ ข้อแนะนำต่างๆถ้ามีปัญหาหนักๆก็เข้ามาศูนย์ก็ให้บริการตลอดครับด้วยความ ประทับใจครับ
ครับผมอาจารย์ติดตั้งมา กี่กิโลแล้วฮะกี่เดือนกี่ปีแล้วครับผม
ผมติดตั้งมา ในวันวิทยาศาสตร์วันที่ 18 สิงหาคมปี
ครับ
53 มาถึงตอนนี้ก็ครบรอบ 1 ปีพอดี
ครับผม
นะครับก็เลยเอารถเข้ามาให้ช่างเช็คดูให้นะครับ
ครับ ก็ติดมาแล้ว1 ปีนะฮะระยะทางกี่ประมาณกี่กิโลแล้วครับอาจารย์
1 ปีครับ ระยะทางน่าจะประมาณ 20,000 กิโล
ประมาณ 20,000 กิโลแล้วนะฮะ
ใช้น้อยมาก
ก็ไม่มีปัญหากับเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้น
ไม่มี
ครับผมโอเคก็อาจารย์มีอะไรฝากกับทางท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ก็ฝากว่าถ้าท่านอยากจะติดตั้งผมว่าก็ติดตั้งได้เลยเป็นผลดีกับเครื่องยนต์ของรถทำให้เครื่องยนต์ สะอาดนะครับสะอาดไม่มีควันดำ
ครับ
วิ่งอย่างสบายใจแล้วก็มีความประหยัดครับ
ครับเฮียไพรัตน์นะฮะไม่ทราบของเฮียใช้รถรุ่นไหนครับ
โตโยต้าไทเกอร์ D4D 2005
ครับ Tiger D4D 2005 นะเครื่องยนต์ common rail นะฮะ
ครับ
ของเฮียใช้รถรุ่นนี้นะฮะก่อนใช้และหลังใช้เป็นยังไงบ้างครับเฮีย
คือก่อนที่จะได้มาใช้นี่ก็คือรถผมวิ่งน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยผมจะวิ่งได้แค่ประมาณ700กว่าโล
ครับความเร็วเท่าไหร่ครับ
ที่ประมาณ100ถึง120อะประมาณนี้ครับ
ครับ100 ถึง 120นะฮะแล้วหลังจากติดตั้งไปแล้วล่ะครับ
คือหลังจากติดตั้งไปแล้วนี่คือเมื่อก่อนนี้บางทีมันไม่ถึงวิ่งแล้วบางทีก็ถ้าน้ำหนักเยอะมันก็จะลดไป เหลืออยู่ประมาณแค่600กว่าโล
ครับ
แต่หลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยคือผมสามารถทำระยะทางได้อยู่ประมาณ800กิโล
บวกมาเป็น100 กิโลเลยนะฮะ
ครับ
อ๋อเรื่องของความแรงล่ะฮะ
ความแรงก็ตีนต้นก็โอเคครับแรกๆคือปกติรุ่นนี้มันจะแรงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอหลังจากติดตั้งเข้าไปเนี่ยเราได้ตีนปลายเพิ่มเข้ามา
อ๋อ
ครับ
ครับ แล้วในเรื่องของเสียงเคของเครื่องนะครับหรือว่าควันดำนี่ยังเป็นยังไงบ้างครับ
เสียงเคกเสียงเบาลงครับแทบจะไม่ค่อยได้ยินเลย แต่เมื่อก่อนนี่ของผมมันจะมีเสียงเคกดัง
ครับ
ครับ
หลังจากใช้ตัวนี้ไปปั๊บนะฮะก็เสียงเคของเครื่องเบาลง
ครับ
ครับผมแล้วเรื่อง การสึกหรอของเครื่องยนต์เป็นไงบ้างครับ
ก็ปกติครับไม่มีอะไรครับ
ปกตินะฮะ เข้าศูนย์บริการมีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับเข้าศูนย์ศูนย์ก็ไม่ได้มีอะไรมีปัญหาอะไร
อ๋อครับผมของเฮียติดตั้งระบบใช้น้ำของเรามาประมาณกี่กิโลแล้วฮะ
ประมาณ10,000กว่าโลแล้วครับ
ครับ10,000 กว่าโลแล้วนะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเครื่องยนต์เลยนะฮะโอเคแล้วความประหยัดของเฮียน่าจะอยู่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับเฮียที่ใช้มา
ครับ ประมาณ 20%ครับ
ประมาณ 20% ได้ครับผม
โดยประมาณนะครับ ครับ
โอเคชื่ออะไรครับผม
สยามครับผม
ครับคุณพี่สยามนะฮะ คุณพี่สยามอยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมทำงานอะไรครับพี่
ไอรับราชการครับ
ครับผมคุณพี่ใช้รถรุ่นไหนอยู่ครับ
ไอโตโยต้าวีโก้3000ครับ
ครับเครื่อง 3,004 ประตูนะครับในคันนี้นะฮะทะเบียนกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม
ของพี่สยามครับคุณพี่สยาม ก่อนใช้รถคันนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของความแรงควันดำความสิ้นเปลือง
ก็ ก่อนใช้นะครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเปลืองน้ำมันหน่อยครับเพราะว่ามันเครื่อง3,000ครับ
ครับ ครับผม ควันดำเป็นไงบ้างครับ
ควันก็ดำครับ
ครับ หลังใช้ติดตั้งเครื่อง Water Guard Hybrid นะครับรถใช้น้ำไปแล้วเนี่ยฮะมีความรู้สึกแตกต่างจากก่อนใช้และหลังใช้ยังไงบ้างครับพี่
รู้สึกว่าประหยัดขึ้นครับ
ครับ
ควันก็ไม่ค่อยดำครับ แล้วก็เหยียบก็แรงขึ้นครับ
ครับผม ครับ ที่เคยใช้งานไปจากไหนถึงไหนเซฟไปยังไงเท่าไหร่ครับพี่พอมีเรื่องเล่า
ก็ ไกลสุดก็ถึงประจวบครับผม
ครับผม
ก็ save ประมาณ 20-30%นะครับ
อ๋อนะครับได้ความประหยัดอยู่ประมาณนี้นะฮะ
ครับผม
ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับ
ครับผม
อาจจะวิ่งในเมืองหรือว่าบรรทุกหนักอาจจะอยู่ประมาณสัก 20% นะฮะ
ครับผม
วิ่งทางไกลพอได้ 25-30% ได้นะฮะ ที่ใช้งานมาครับพี่เคยมีปัญหาไหมฮะเวลาเข้าศูนย์ของโตโยต้าเขาเนี่ยฮะ
ไม่มีปัญหาครับผม
เขาก็รับประกันให้เราปกตินะฮะ
ครับผม
ครับผมต้องไปดัดแปลงจูนเครื่องอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องครับผม
ไม่ต้อง